Would you, would you let me out? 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 Would you, would you?
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับสำหรับวันนี้ครับผมมีเรื่องสถิติการทำประตูทางแฮร์รี่เคนนะครับมาฝากเพื่อนๆเลยนะครับ หลังจากที่เคนนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับทางซิตี้นะครับตั้งแต่ก่อนเริ่มยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยซ้ำนะครับ จนกระทั่งเมื่อกลางเดือนที่แล้วครับซิตี้ก็ได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นะครับให้กับทางสเปอร์ พร้อมกับให้สเปอร์เลือก หนึ่ง ใน สาม นักเตะ ให้เพื่อเป็นการแลกกับทางแฮร์รี่เคนนะครับ แต่ดีลเนี่ยครับก็ถูกทางสเปอร์ปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าสเปอร์เนี่ยต้องการเงินก้อนเงินเพียวๆนะครับเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในช่วงในช่วงซัมเมอร์นะครับ แต่ทางซิตี้นะครับต้องการที่จะดึงเคนเพื่อมาเป็นตัวแทนของทางเซจิโอกุนอาเกโรนะครับที่ย้ายไปอยู่กับทางบาร์เซโลนาเมื่อหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมานี้นะครับ แต่วันนี้ครับผมจะเอาสถิติของทางแฮร์รี่เคนมาพูดคุยกับทางเพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่า เคนนะครับเหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของทางกุนไหมนะครับนี่คือเจ็ดสถิติที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปดูว่าเคนนะครับลงสนามให้กับทางสเปอร์ไปแล้วทั้งหมดกี่นัดครับทำไปกี่ประตูนะครับ เคนนะครับลงสนามให้กับทางสเปอร์ไป สามร้อยสามสิบหก นัดนะครับทำไป สองร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่สิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับ ในพรีเมียร์ลีกนะครับเคนลงสนามไป สองร้อยสี่สิบห้า นัดทำไป หนึ่งร้อยหกสิบหก ประตูนะครับกับ สามสิบแปด แอสซิสต์นะครับ ส่วนในถ้วยยุโรปนะครับแบ่งเป็น สอง part นะครับเป็น ยู ซี แอล กับทาง อี ซี แอล ก็คือยูโรปาลีกครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเคนลงสนาม ยี่สิบสี่ นัดนะครับทำไป ยี่สิบ ประตูกับ สาม แอสซิสต์ส่วนยูโรปาลีกนะครับลงไป สามสิบหก นัดทำไป สิบสาม ประตูกับ สาม แอสซิสต์นะครับ ส่วนบอลถ้วยของทางอังกฤษนะครับที่เคนลงสนามจะมี เอฟ เอ คัพครับลงไป ยี่สิบสอง นัดทำไป สิบสาม ประตูกับ สาม แอสซิสต์แล้วก็ลีกครับหรือคาราบาวครับครับ สิบหก นัดครับ หก ประตูกับ สาม แอสซิสต์นะครับนี่คือสถิติการลงสนามและทำประตูของทางแฮร์รี่เคนกับทางไก่เดือยทองนะครับ เอาละครับคราวนี้ครับผมจะพาทุกคนครับมาดูเรื่องสถิติการทำประตูของทางแฮร์รี่เคนครับเจ็ดสถิติที่ผมได้บอกไปในข้างต้นครับ สถิติแรกของทางแฮร์รี่เคนครับเป็นเรื่อง ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเคนเนี่ยเป็นอันดับที่สองของ ดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรนะครับ ที่จำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูครับจากการลงสนาม สามร้อยสามสิบหก นัดครับ ตามหลังอันดับที่หนึ่งอย่างจิมมี่กรีฟนะครับที่ สี่สิบห้า ลูกนะครับจิมมี่กรีฟเนี่ยก็คือเป็นดาวยิงระดับตำนานของสเปอร์แล้วก็ทีมชาติอังกฤษนะครับในยุค หกสิบ นะครับซึ่งกรีฟนะครับยิงไป สองร้อยหกสิบหก ประตูนะครับ ซึ่งถ้าหากเคนย้ายจากทางสเปอร์ไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสถิตินี้ก็จะสิ้นสุดลงทันทีนะครับ ส่วนอีก เรื่องสถิติที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงก็คือ แฮร์รี่เคนน่ะคือดาวยิงสูงสุดของไก่เดือยทองครับในยุคที่ใช้ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกนะครับที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ลูกครับซึ่งเจ้าของสถิติเดิมก็คือเท็ดดี้เชอร์รี่แฮมนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำนานของสเปอร์นะครับเชอร์รี่แฮมก็อยู่กับสเปอร์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับช่วงนั้นนะเขาลงสนาม หนึ่งร้อยหกสิบหก นัดทำไป เจ็ดสิบห้า ลูกนะครับก่อนที่ทางเชอร์รี่แฮมจะย้ายอยู่กับแมนยูไนเต็ดครับประมาณ สี่ ฤดูกาลแล้วก็กลับมาอยู่กับสเปอร์ในช่วงปี สองพันหนึ่ง นะครับถึง สองพันสาม ซึ่งยิงได้อีก ยี่สิบสอง ลูกนะครับทำให้ เท็ดดี้เชอร์รี่แฮมขึ้นเป็น ดาวยิงสูงสุด ที่ใช้ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกในตอนนั้นครับที่ เก้าสิบเจ็ด ลูก สำหรับสถิติดังกล่าวนะครับก็ถูกทางแฮร์รี่เคนทำลายลงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาครับมาที่สถิติที่สองครับเป็นเรื่องดาวซัลโวของสโมสรเจ็ดซีซั่นติดต่อกันของทางแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้ครับจะรวมทุกรายการที่ลงเล่นนะครับซึ่งทางแฮร์รี่เคนครับเริ่มลงสนามให้กับทางสเปอร์แบบจริงๆจังๆนะครับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับซึ่งตอนนั้นเคนลงสนามกับทางสเปอร์ สิบเก้า นัดครับทำไป สี่ ประตูนะครับ หลังจากนั้นฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับการมาของมาโรซิโอ โปเชตติโนครับซึ่งเป็นเทรนเนอร์ที่ปลุกปั้นเคนนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับก็โด่งดังมาพร้อมๆกันนะครับซึ่งในฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับเคนลงสนามไปทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด นัดครับทำไป สามสิบเอ็ด ประตูนะครับซึ่งเป็นฤดูกาลแจ้งเกิดของทางแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ครับเคนลงสนามไป ห้าสิบ นัดครับทำไป ยี่สิบแปด ลูกนะครับ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ครับลงสนามไป สามสิบแปด นัดทำไป สามสิบห้า ลูก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับลงสนาม สี่สิบแปด นัดทำไป สี่สิบเอ็ด ลูกนะครับแล้วก็ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับลงเล่น สี่สิบ นัด ยี่สิบสี่ ลูก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สามสิบสี่ นัด ยี่สิบสี่ ลูกและฤดูกาลล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สี่สิบเก้า นัด สามสิบสาม ลูกนะครับสำหรับทางแฮร์รี่เคนนะครับ มาสถิติที่สามนะครับดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งทางแฮร์รี่เคนครับปัจจุบันอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับซึ่งตามหลังอันดับที่หกอย่างเธียร์รี่อองรีนะครับที่ยิงไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูครับอยู่เก้าลูกนะครับ อันดับที่ห้าครับเป็นแฟรงค์ลัมพาร์ดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดลูก อันดับที่สี่เป็นเซียโกกุนอาเกโรครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ลูก อันดับที่สามเป็นแอนดี้โคครับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดลูกอันดับที่สองเป็นเวนลูนี่ครับสองร้อยแปดลูกและอันดับที่หนึ่งครับอลันเชียเลอร์ครับสองร้อยหกสิบประตูนะครับซึ่ง เป็นหนทางที่อีกยาวไกลสำหรับทางแฮร์รี่เคนระหว่างเคนกับทางอลันเชียเลอร์นะครับ สำหรับจำนวนประตูที่แฮร์รี่เคนยิงในพรีเมียร์ลีกครับที่หนึ่งร้อยหกสิบหกประตูนั้นซึ่ง ถ้ามองจากตรงนี้ครับก็ยังห่างไกลกับทางอลันเชียเลอร์ซึ่งเป็นอันดับที่หนึ่งถึงเก้าสิบสี่ประตูนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าแฮร์รี่เคนนะครับเพิ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับยังสามารถลงเล่นในเกมระดับสูงได้อย่างน้อย สี่ถึงห้า ปี ยิ่งถ้าเคนครับได้ย้ายมาอยู่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้ว ซิตี้เนี่ยก็ยังมีนักเตะ จอมแอสซิสต์หลากหลายคนครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าของ แอสซิสต์สองสมัยอย่างเควินเดอบรอยนะครับหรือทางริยัดมาเลสเพื่อนรู้ใจในทีมชาติอย่างทาง ราฮิมสเตอร์ลิงอีกนะครับซึ่งซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับเป็นตัวป้อนตัวชงชั้นดีนะครับที่ที่จะพา ที่จะส่งเสริมทางแฮร์รี่เคนนะครับทำประตูเพื่อที่จะไปทำลายสถิติของทางอลันเชียเลอร์ได้ในอนาคตนะครับ มาที่สถิติที่สี่นะครับแฮร์รี่เคนครับคือนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกครับที่ทำแฮตทริกได้ถึงหกครั้งในรอบหนึ่งปีนะครับก็คือในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับที่ทางแฮร์รี่เคนครับทำแฮตทริกได้ถึงหกครั้งนะครับ เคนเนี่ยสามารถยิงเวสต์บอมนะครับสามประตูนะครับสโต๊กสามประตูครับเลสเตอร์สี่ประตูครับแล้วก็ฮาวซิตี้อีกสามประตูนะครับ ส่วนในช่วงในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ครับซึ่งเป็นอยู่ในปีของ สองพันสิบเจ็ด นะครับเคนก็มายิงทางเบอร์ลี่ได้อีกสามประตูนะครับแล้วก็ยิงทางเซาท์แฮมป์ตันได้อีกสามลูกนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเคนทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว แปด ครั้งนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งตามหลังอันดับที่ หนึ่ง อย่างเซร์จิโอ กุนอาเกโรครับอีก สี่ ครั้ง กุนเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติที่ทำแฮตทริกได้มากที่สุดในลีกครับที่ สิบสอง ครั้งนะครับ และเคนนะครับก็ยังเป็นนักเตะคนแรกนะครับที่ทำแฮตทริกได้ถึง สอง นัดติดต่อกันนะครับโอ้นี่คือความสุดยอดของทางแฮร์รี่เคนเลยนะครับ มาที่สถิติที่ ห้า นะครับ ต่อเนื่องจาก สถิติข้อที่ สี่ นะครับ เคนเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดในรอบปีนะครับที่ สามสิบเก้า ประตูนะครับในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับทำลายสถิติเดิมของอลันเชียเรอร์ที่ สามสิบหก ประตูนะครับอลันเชียเรอร์เนี่ยทำ สามสิบหก ประตูในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับแล้วก็ถูกทางแฮร์รี่เคนนะครับทำลายสถิติไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ สถิติที่ หก นะครับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกนะครับหรือเจ้าของรองเท้าทองคำนะครับซึ่งทางแฮร์รี่เคนครับทำไป สาม สมัยนะครับ ตั้งแต่ในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ ยี่สิบแปด ลูกครับ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเก้า ลูก และปีล่าสุดครับก็คือปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแฮร์รี่เคนนะครับยิงไป ยี่สิบสาม ประตูนะครับทำให้เขาคว้ารางวัลรองเท้าทองคำ สาม ครั้งแล้วนะครับซึ่งเท่ากับทางอลันเชียเรอร์นะครับอีกแล้วนะครับซึ่งเชียเรอร์นี่คือตำนานระดับตำนานครับมีอยู่ในทุกสถิติจริงๆนะครับสำหรับคนที่เป็นอันดับหนึ่งของการคว้ารองเท้าทองคำนั่นก็คือทางเทียรี่อองลีนะครับทำได้ สี่ ครั้งกับทางตอนที่อยู่กับทางอาร์เซนอลนะครับ มาที่สถิติที่ เจ็ด นะครับ เคนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การยิงเข้ากรอบครับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สองเป็นกุนอาเกโรนะครับที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต้องบอกว่าแฮร์รี่เคนนะครับเป็นนักเตะในพรีเมียร์ลีกครับที่มีการยิงเข้ากรอบที่ดีที่สุด ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเคนเนี่ยเป็นนักเตะที่มีค่าเฉลี่ย จำนวนประตูต่อหนึ่งเกมครับดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับนัดละ ศูนย์จุดหกแปด นะครับซึ่ง เป็นอันดับที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกนะครับอันดับที่สองเป็นกุนอาเกโรนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับซึ่งทั้งสองสถิตินี้ครับก็เป็น แฮร์รี่เคนแล้วก็กุนอาเกโรนะครับซึ่งมีทั้งสองคนมีความเชื่อมโยงกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจของทางแฮร์รี่เคนครับเมื่อยามที่เจอกับทาง Big Six Big Seven นะครับว่าทางเคนนั้นจะมีผลงานดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ Big Seven ครับจะนับรวมทางเลสเตอร์ซิตี้เข้าไปด้วยนะครับ ผลงานของทางแฮร์รี่เคนครับเจอกับทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเป็นสโมสรที่ถูกโฉลกของทางเคนมากที่สุดเลยนะครับเคนเนี่ยสามารถทำประตูใส่ทางเลสเตอร์ได้ถึง สิบหก ลูกนะครับจากการเจอกันแค่ สิบห้า นัดเองนะครับซึ่ง เลสเตอร์นะเป็นอีกทีมครับที่แพ้ทางแฮร์รี่เคนนะครับ คราวนี้ครับเป็น อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลนี่โดนแฮร์รี่เคนยิงไป สิบเอ็ด ลูกครับจากการจากการเจอกัน สิบห้า นัดครับรวมทุกรายการนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งทีมที่เป็นเหยื่อของทางแฮร์รี่เคนนะครับ มาที่มาดูที่เชลซีครับเชลซีนี่ ทางแฮร์รี่เคนครับลงสนามเจอกับทางเชลซีไป สิบหก นัดรวมทุกรายการนะครับเคนเนี่ยสามารถยิงทางเชลซีได้ หก ประตูนะครับ แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก สิบสอง นัดนะครับ ทำได้ สี่ ประตูนะครับแล้วก็ เอฟ เอ ครับหนึ่งนัดครับทำได้ หนึ่ง ประตูแล้วก็ถ้วยคาราบาวครับสามนัดทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับ มาที่หงแดงลิเวอร์พูลนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนครับเมื่อเจอกับทัพหงแดงนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยถูกชะตาเท่าสักเท่าไหร่นะครับตลอด สิบสาม เกมที่เคนครับลงสนามเจอกับทัพหงแดงนะครับก็ถือว่าส่วนใหญ่ก็จะออกไปทางพ่ายแพ้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับผลงานส่วนตัวก็ถือว่ายังไม่ได้ย่ำแย่มากนักนะครับเคนสามารถทำได้ถึง หก ประตูเลยนะครับ มาที่ผลงานการเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของทางแฮร์รี่เคนนะครับเคนน่ะลงสนามเจอกับทางแมนยูไป สิบห้า นัดนะครับชนะ หก เสมอ สอง แพ้ไป เจ็ด เลยนะครับซึ่งเคนน่ะทำประตู ใส่แมนยูไนเต็ดได้ สี่ ลูกเท่านั้นนะครับซึ่ง สอง จาก สี่ ลูกเนี่ยเกิดขึ้นในเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับที่สเปอร์บุกไปเอาชนะทางแมนยูได้ หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่ายิงทางแมนยูไม่ค่อยได้นะครับ มาปิดท้ายที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งเป็นทีมที่มีข่าวกับทางแฮร์รี่เคนนะครับซึ่งเวลาเคนที่เจอกับซิตี้เนี่ย ต้องบอกว่าผลงานของทางสเปอร์ครับที่เจอกับซิตี้นะครับถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเจอกัน สิบสาม นัดนะครับรวมทุกรายการนะครับสเปอร์ชนะ สี่ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป เจ็ด นะครับเคนเนี่ยยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้เพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่เคนยิงได้น้อยที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้งหมดนี่คือสถิติตลอด เก้า ฤดูกาลที่ทางแฮร์รี่เคนครับลงสนามให้กับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับส่วนเรื่องการย้ายทีมหรือไม่ย้ายนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางแฮร์รี่เคนว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับต้องการที่จะอยู่เป็นตำนานอยู่เป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสรหรือว่าต้องการที่จะออกไปหาความท้าทายต้องการที่จะออกไปคว้าแชมป์สักใบเพื่อเป็นเกียรติประวัติให้กับอาชีพการค้าแข้งของตนเองนะครับก็สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางแฮร์รี่เคนว่าเขาต้องการแบบไหนนะครับ เราก็ทำได้เพียงแค่เคารพการตัดสินใจของทางแฮร์รี่ เคนนะครับ สุดท้ายนี่ครับก็ฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อที่จะมีแรงในการ หาข้อมูลหาสถิติต่างๆมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครดูแล้วโดนใจนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผมนะครับเพื่อที่อย่าอย่าลืมกดอย่าลืมใส่กระดิ่งนะครับที่จะได้เห็นคลิปเวลาที่ผมลงครับวันนี้ก็ขอเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ